ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันตำรวจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกกร สมคะเน ผู้กำกับการตม.จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธ ประทีปวรการ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี กตตม.กาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพิธีในช่วงเช้าได้ประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณพร้อมทั้งอ่านสาร พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ย้ำตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความเชื่อมั่นศรัทธากลับคืนมาหลังจากนั้นได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูป เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการตำรวจ เพื่อความสงบเรียบร้อยและทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับข้าราชการที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ผบตร.ส่งสารวันตำรวจย้ำตระหนักถึงบทบาทหน้าที่เรียกความเชื่อมั่นศรัทธากลับคืน โดยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกสารวันตำรวจใจความว่า เนื่องในโอกาสวันตำรวจได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังข้าราชการตำรวจและครอบครัวทุกท่าน ข้าราชการตำรวจนั้นมีภารกิจหน้าที่อันสำคัญยิ่งในการปกป้องเทิดทูน และพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ตลอดจนการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์วันตำรวจจึงเป็นวันที่เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ควรทบทวนและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตน ในการเป็นตำรวจที่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ผมขอให้ทุกท่านพึงระลึกอยู่เสมอว่า ความเชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชน ที่มีต่อตำรวจนั้นไม่อาจเกิดขึ้นได้จากใครคนใดคนหนึ่งเพียงลำพัง หากแต่ข้าราชการตำรวจทุกคนต้องช่วยกันทำหน้าที่ของตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเดินหน้าเข้าหาประชาชนช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนด้วยใจที่บริสุทธิ์และเป็นธรรม ผมขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ที่มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ และอุทิศตนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในอาชีพตำรวจที่ท่านรัก และขอขอบคุณครอบครัวของข้าราชการตำรวจทุกท่าน ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันตลอดมา สุดท้ายนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ข้าราชการตำรวจทุกท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตราชการ มีพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัย และภยันตรายทั้งปวง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่สร้างความสงบสุขและเป็นธรรม ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนต่อไป